ค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Gift นะคะ คุณครู Gift จะมาพูดเล่านิทานอ่านนิทานเรื่องสระอึ สระอึก็เป็นออึอึ สระอึเวลาเขียนเหมือนสระอิมีกลมๆ ตรงนี้ก็กลายเป็นอึ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าอึใครฮึ นะคะ เปิดหน้า
มาเริ่มกันเลยค่ะ อึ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 มะหึมาโอ้ใครกันหนามาอึไว้ฮึ ก้อนใหญ่พิลึกนึกดูทีรึแถมเก่าคร่ำครึอึอึของใคร หรืออึของวัวกินถั่วมากไปวัวบอกไม่ใช่หนีไปฟึดฟัด หรืออึของช้างยาวกว้างเกินวัดช้างโวยฮึดฮัดยัดเยียดกล่าวหา หรืออึพวกแมวแว่วลือมาว่าเหม็นตึตึหนามาอึรวมกัน สตึหรือไงยายว่าพวกฉันอึแล้วกลบพันกลิ่นไม่ทันโชย หรืออึปลาวาฬเริ่มพานเริ่มโบยอึดอัดโอยโอยโวยวายอยากรู้ อึควายอึม้าอึหมาอึหมูอึแรดอึงูไม่รู้อึใคร อึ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 ฉันนี่ไงเดี๋ยวเก็บกวาดให้เร็วไวหายเหม็น
อึใครคะเด็กๆ โอ้เจ้าไดโนเสาร์นี่เองกำลังอึอึอึอยู่นี่เลยเจ้าไดโนเสาร์อึแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะทำความสะอาดเองนะไม่ต้องทะเลาะกันว่าเป็นอึใครนะและแล้วเราก็ตามหาตัวเจ้าของอึได้แล้วเด็กๆไม่อยากให้ใครมาตามหาเจอเวลาเด็กๆอึเด็กๆต้องรีบทำความสะอาดเลยนะคะอย่างเช่นเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยนั่งชักโครกเสร็จแล้วก็ต้อง กดชักโครกล้างตูดให้สะอาดไม่ให้มีอึกลิ่นเหม็นลอยมาแล้วให้ใครจำจับได้เหม็นอึใครเหม็นอึใคร เด็กๆไม่อยากเป็นแบบนี้เด็กๆอึเสร็จแล้วก็ต้องทำความสะอาดให้ เรียบร้อยนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ นิทานสระอึจบแล้ว